สวัสดีครับ นักเรียนป .สาม ทุกคนนะครับ วันนี้พบกับอักษรออนเลิร์นเย้ นะครับ เราเพิ่งจะเคยพบกันเป็นคาบแรกนะครับ ก็จะสงสัยนะครับว่าคนนี้เนี่ยนะเขาชื่ออะไรนะครับ แล้วก็สอนวิชาอะไรนะครับ ก็แนะนำตัวนะครับครูแม็กนะครับจะทำหน้าที่นะครับมาจัดการเรียนการสอนนะครับ ช่วยนักเรียนทุกคนนะครับในเนื้อหาของวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองครับ ดังนั้นทุกครั้งที่นักเรียนจะมาเจอครูแม็กแล้วก็จะต้องเตรียมหนังสือชวบเล่มนี้ขึ้นมาเลยครับ หนังสือวิทยาศาสตร์ป .สาม เล่มที่สองของอักษรนะครับ หนังสือหน้าปกน่ารักมากเลยเก็บเอาไว้อย่างดีเลยนะครับเอาละครับ เราก็จะมาเริ่มเปิดเรียนกันเลยนะครับ ว่าเราจะศึกษาเรื่องอะไรบ้างนะครับ เมื่อเราขึ้นมาอยู่ชั้นป .สาม กันแล้วตอนนี้ ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ในส่วนนี้ของเรานะครับจะเป็นหน่วยที่นะครับห้านะครับเป็นเรื่องของอากาศบนโลกนะครับ เริ่มต้นบทที่หนึ่งเนี่ยเราจะศึกษานะครับเรื่องราวเกี่ยวกับอากาศรอบตัวเรากันก่อนเลยนะครับแหม มาคาบแรกเนี่ยอย่าเพิ่งซีเรียสครับเรามาอ่านนะครับการ์ตูนแบบน่ารักน่ารักกันก่อนเลยนะครับเรามาชวนให้คิดนะครับอ่านไปแล้วก็คิดไปนะครับเริ่มกันเลยครับเป็นตอนอากาศรอบตัว <laughs> นะครับมาแล้วครับนี่เลยครับ มีเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายครับอยู่ในสวนสาธารณะแน่ๆเลยครับเพราะว่าโอ้ต้นไม้เยอะต้นไม้เยอะแล้วก็มีคนปั่นจักรยานด้วยนะครับ ว้าวแบบพากเสียงให้ ที่นี่อากาศสดชื่นจังเลยฟิล์ม นะครับเสียงที่ฟังแล้วแสบหูมากนะครับที่นี่อากาศสดชื่นเน้นก่อนเลยครับอากาศสดชื่นจังเลยฟิล์มฟิล์มก็คือใครดีอ่าฟิล์มก็คือเด็กผู้ชายคนนี้แน่ๆเลยครับเด็กผู้ชายคนนี้แน่ๆเลยครับโอเคนะครับเอาแล้วเด็กผู้หญิงชื่ออะไรครับเนี่ยเด็กผู้หญิงชื่ออะไรดีนะ ชื่อชื่อแม็กดีไหมชื่อแม็กไม่ดีนะครับไม่ดีอ่ารอเล่นรอเล่นเพราะว่าแม็กคือคนนี้นี่แม็ก <laughs> ปั่นจักรยานอยู่โอ้นะครับเด็กผู้หญิงชื่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวเขาเฉลยตอนจบโอเคไหมแต่ว่าตอนนี้นะครับเด็กผู้หญิงว่าอืมอากาศสดชื่นจังเลยนะครับเพราะว่าอะไรเอ่ยต้นไม้เยอะมากนะครับต้นไม้เยอะมากหลังจากนั้นฟิล์มก็อาจจะปล่อยแก๊สออกมาไม่เอาดีกว่านะครับอากาศสดชื่นปุ๊บแล้วก็เป็นไงโอ้ตอนนี้ก็เวลาผ่านไปนะครับเย็นแล้วเรากลับบ้านกันดีกว่านี่ดวงอาทิตย์ก็ใกล้จะลับขอบฟ้าเย็นแล้วเรากลับบ้านกันเถอะนี่ไปสิฟิล์มเนี่ยเท่มากเลยนะครับเวลายืนนี่ดูท่าทางเขาดูมือดูมือนี่ อันนี้เป็นไงล้วงกระเป๋าด้วย <laughs> เกาอะไรเอ่ยเกาเกาขาเกาขาอยู่นี่เท่มากเลยครับชอบฟิล์มชอบฟิล์มนะครับป้ากลับบ้านกันเถอะนะครับต่อมาต่อมา โอ้โหก็จะเดินทางกลับบ้านครับก็จะต้องข้ามที่ทางม้าลายนะครับสองคนนี้เป็นเด็กดีมากเลยนะครับต้องข้ามถนนที่ทางม้าลายแต่ว่าเรามาดูสิครับว่าทั้งสองคนครับทั้งฟิล์มแล้วก็เด็กผู้หญิงคนนี้นะครับบอกว่าทำไมอากาศตรงนี้แย่จังไม่เหมือนกับตรงสวนสาธารณะเลยนะครับฟิล์มโอ้โหนี่ไงรถยนต์เต็มไปหมดเลยนะครับและนักเรียนทุกคนสังเกตนะครับว่ารถยนต์เยอะมากเลยเนี่ยมันมีท่อไอเสียของรถยนต์ครับ อ่าและท่อไอเสียก็จะมีการนี่เลยปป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 ล่อยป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 ล่อยโอ้โหปล่อยควันนะครับปล่อยควันเป็นไอเสียจากรถเมล์นะครับมอเตอร์ไซค์มีไหมมอเตอร์ไซค์ก็ไม่เหลือครับนี่เลยครับท่อครับผมปั๊บปล่อยนะครับปล่อยควันออกมาแบบนี้นั่นเองนะครับอ่าเพราะฉะนั้นต่อมาครับ มาฮะ รีบเดินกลับบ้านกันเถอะอยู่ตรงนี้นานๆโบอ่ารู้ชื่อแล้วโบค่ะโบค่ะโบหายใจไม่ค่อยสะดวกเลยแบบว่า หายใจไม่สะดวกไงมันแบบว่ามลพิษเยอะไงใช่ไหมโอ้แล้วก็ฟิล์มก็เห็นด้วยใช่ใช่ใช่เราก็เริ่มจะหายใจไม่ค่อยสะดวกแล้วนักเรียนครับในการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยนะครับเริ่มต้นเนี่ยเราอยู่ที่สวนสาธารณะครับหลังจากนั้นเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันนะครับปรากฏว่านะครับก็หูหายใจไม่ค่อยสะดวกเลยนะครับการหายใจเนี่ยจะสดชื่นหรือหายใจไม่ค่อยสะดวกเนี่ยมันต้องเกี่ยวข้องกับ อากาศแน่ๆเพราะการหายใจเป็นการนำอากาศเข้าสู่ร่างกายครับ โอเคไหมครับอ่านะครับและทีนี้นะครับมาลองตอบคำถามกันดูดีกว่าครับว่าอากาศในแต่ละบริเวณจะมีลักษณะแตกต่างกันนะครับจากสถานการณ์ที่เมื่อกี้เราอ่านกันมาครับนักเรียนคิดว่าเพราะเหตุใดนะครับสถานที่ทั้งสองแห่งนะครับจึงมีลักษณะของอากาศที่แตกต่างกันนะครับเรามาดูคำว่าสถานที่ทั้งสองแห่งกันก่อนดีกว่าครับ สถานที่ทั้งสองแห่งที่เราพูดถึงนั้นก็คือ หนึ่ง สวนสาธารณะครับ หนึ่ง ก็คือสวน สาธารณะนะครับและสองก็คือนะครับบริเวณที่ใกล้กับอะไรเอ่ยโอ้โหถนนนะครับที่มีการจราจรแบบคับคั่งมากๆเลยครับก็คือบริเวณถนนนั่นเองครับนี่เลยนะครับมีสองสถานที่ทำไมนะถึงมีนะครับลักษณะของอากาศที่แตกต่างกันนะครับที่สวนสาธารณะเนี่ยนะครับโบเนี่ยบอกว่าอากาศทำไมเอ่ยสดชื่นครับอากาศ อากาศนะครับ สดชื่น นะครับหายใจเข้าได้แบบว่าเป็นไงอ่าฟืดฟืดเลยนะครับสดชื่นอ่าโอเคแต่ว่านะครับที่ถนนเนี่ยอากาศเนี่ยทำไมทำให้เราหายใจไม่สะดวก หายใจครับ ไม่สะดวกนี่ก็คือสิ่งที่เราได้มาจากการ์ตูนคำถามก็คือนะครับ เหตุใดทำไมเพราะอะไรนะครับทั้งสองบริเวณนี้จึงมีนะครับอากาศที่แตกต่างกันสังเกตไหมครับว่าตอนอยู่ในสวนสาธารณะเนี่ยนะครับหนึ่งมีต้นไม้เยอะ และนอกจากมีต้นไม้เยอะแล้วเนี่ยยังไม่มีแหล่งที่สร้างมลพิษทางอากาศด้วยเพราะว่าเราไม่ให้รถยนต์เนี่ยขับเข้าไปในสวนสาธารณะจริงไหมครับดังนั้นเนี่ยนะครับก็เลยมีเหตุผลอยู่สองประการด้วยกันนะครับก็คือต้นไม้ นะครับเยอะครับ และไม่มีนะครับไม่มีรถยนต์นะครับหรือมอเตอร์ไซค์นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำหน้าที่ปล่อยไอเสียครับไม่มีรถยนต์นะครับหรือมอเตอร์ไซค์นะครับรถยนต์ มอเตอร์ไซค์จึงไม่มีไอเสียออกมานั่นเองครับจึงไม่มีนะครับไอเสียออกมาครับแต่พอมาที่ถนนเป็นไงเอ่ยโอ้โหการจราจรครับข้างนั้นนะครับถ้ารถจอดกันแบบติดไม่ไปไหนเลยครับ โอ้โหแต่ละคันปล่อยไอเสียออกมาเยอะมากครับมีไอเสีย มีไอเสียนะครับจากรถยนต์นั่นเองครับ จากรถยนต์หรือว่ายานพาหนะต่างๆนะครับแล้วตรงถนนเนี่ยเมื่อกี้เราสังเกตมีต้นไม้เยอะหรือน้อยเอ้าก็มีต้นไม้น้อยด้วยครับ มี ต้นไม้นะครับอยู่น้อยหรือบางทีก็อาจจะแทบไม่มีเลยก็ได้ใช่ไหมครับตอนนี้ก็คือคำตอบของพวกเรานั่นเองนะครับอ่า เรียบร้อยนะครับโบกับฟิล์มนะครับผ่านไปทีนี้เมื่อกี้เนี่ยพวกเราพูดถึงอะไรเอ่ยเราพูดถึงไอเสียใช่ไหมครับ จากรถยนต์มีการปล่อยเขม่าออกมานะครับมันจะมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งที่ประเทศไทยของพวกเราเนี่ยนะครับเต็มไปด้วยมลพิษทางอากาศครับเรามาดูความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับนี่เลยครับอนุภาคเล็กจิ๋วที่เรียกว่าฝุ่นนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า ครับทุกคนคุ้นชื่อกันแน่นอนครับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า คืออะไรเอ่ย มันก็คือฝุ่นละอองแหละครับแต่ว่าเป็นฝุ่นละอองที่เล็กมากๆมีขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอนนะครับมีขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอนเล็กขนาดไหนครับครูแม็กเล็กเท่ามดหรือเปล่าเล็กกว่ามด เล็กกว่ามดขนาดไหนครับนักเรียนครับ สองจุดห้า ไมครอนคือมันแบบเป็นหนึ่งในล้านโอ้โหเศษเสี้ยวเลยเล็กมากๆเล็กมากๆเล็กจนนะครับขนจมูกนะครับที่อยู่ภายในโพรงจมูกของเราเนี่ยไม่สามารถจะดักจับฝุ่นเหล่านี้ได้นะครับเมื่อฝุ่นเหล่านี้เข้าสู่ร่างกายนะครับก็จะส่งผลให้เกิดโรคมะเร็งปอดเลยครับเพราะว่าปอดเนี่ยจะต้องนำอากาศจากด้านนอกเนี่ยมาที่ปอดถูกต้องไหมอ่าปอดเนี่ยมานะครับอ่านะครับแลกเปลี่ยนแก๊สที่ปอด เกิดเป็นโรคถุงลมโป่งพองไม่อยากเป็นเลยครับครูแม็กครับโอ้โหอาจจะเกิดเป็นโรคหัวใจได้ด้วยนะครับแปลว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมีผลดีไหมเนี่ยไม่มีเลยครับแย่มากนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ควรจะต้องอยู่ในบริเวณที่มีอากาศบริสุทธิ์ถูกต้องไหมครับทุกวันนี้เราก็สามารถเช็คได้ด้วยนะครับตรวจสอบจากมือถือของพวกเรานะครับว่าค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยในพื้นที่ที่เราอาศัยอยู่เนี่ยมันมีค่าน้อยอากาศสดชื่นหรือมีค่าสูงถูกต้องไหมครับโอเคเรานะครับก็สามารถป้องกันตัวเองได้โดยการสวมหน้ากากอนามัยครับซึ่งต้องเป็นหน้ากากอนามัยที่สามารถกรองอนุภาค พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะครับไม่ใช่ว่าทุกหน้ากากจะสามารถกรองได้ต้องเป็นหน้ากากอนามัยที่สามารถนะครับกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ถึงจะปลอดภัยนั่นเองครับเนี่ยย้อนกลับมาดูสิครับถ้าเกิดเราอยู่บริเวณถนนเนี่ยดูหน้าทั้งสองคนเป็นไงเอ่ยโอ้โหหายใจแบบแฮกแฮกเลยครับแฮกแฮกเลยครับอืมนะฮะนะครับต่อมานะครับก่อนจะเข้าสู่บทเรียนนะครับในเรื่องของอากาศนะครับเราพูดถึงอากาศที่สดชื่นอากาศที่มีมลพิษกันแล้วนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่นะครับเนื้อหาที่เป็นอากาศนะครับในคาบเรียนหน้าแล้วมาลองตอบคำถามกันดูสักนิดนึงครับว่าพวกเราเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอากาศกันดีอยู่แล้วหรือเปล่านะครับอ่ะมาเลยครับชูเวฟอากาศแบบใดที่จะช่วยให้ผ้าที่เปียกแห้งได้เร็วที่สุดครับผ้าที่เปียกหมายความว่าผ้าที่เพิ่งเอาไปซักมาใช่ไหมนะครับแปลว่าผ้านั้นน่ะจะต้องเต็มไปด้วยอะไรเอ่ยโอ้โหมีน้ำครับมีน้ำอยู่ชุ่มเลยครับสังเกตผ้าเปียกจนมีน้ำมาโอ้หนักหนักนะครับแต่เราอยากให้ผ้านี้แห้งการทำให้ผ้าแห้งคือการเอาน้ำออกจากผ้าให้ได้เออเอาน้ำออกจากผ้าให้ได้ทีนี้อากาศแบบใดที่จะทำให้น้ำเนี่ยออกจากผ้าได้ดีนะครับอ่านะครับอากาศนั้นควรต้องมีความชื้นมากหรือความชื้นน้อยอ่ะอ่ะอ่ะความชื้นคืออะไรใช่ไหมครับเอาละครับในเช้าวันหนึ่งครูแม็กตื่นขึ้นมาโอ้ยเพิ่งตื่นทำไมมันเหนียวตัวขนาดนี้อ่าออกมาเปิดประตูบ้านปุ๊บโอ้โหอากาศมันแบบโอ้ยอบอ้าวมากเลยแบบเหนียวตัวรำคาญตัวมากเลยเหงื่อก็แบบเกาะเต็มตัวแบบนี้คืออากาศชื้นครับอากาศชื้นคืออากาศที่มีไอน้ำลอยอยู่ในอากาศเยอะแยะเลยดังนั้นนะครับน้ำนะครับหรือเหงื่อนะครับของเราเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะระเหยออกสู่อากาศได้เพราะในอากาศมีน้ำมีไอน้ำอยู่เยอะแล้วถูกต้องไหมครับอ่าเรียบร้อยดังนั้นครับถ้าเราอยากจะให้น้ำออกจากผ้าที่เปียกอากาศในช่วงเวลานั้นควรต้องเป็นอากาศที่มีไอน้ำอยู่ในอากาศน้อยๆเราเรียกว่าอากาศชื้นหรือแห้งครับอ่าต้องเป็นอากาศแห้งนะครับมีข้อที่สามและข้อที่สี่ครับ ครูแม็กครับให้ตอบสองข้อเลยเหรอครับให้ตอบแค่ข้อเดียวนะครับต้องมาเลือกก่อนว่าจะเลือกอุณหภูมิสูงหรืออุณหภูมิต่ำนี้ครับนักเรียนป สาม ครับนี่ครับอุณหภูมิสูงคืออากาศทำไมเอ่ย อากาศร้อนส่วนอุณหภูมิต่ำคืออากาศเย็นหรืออากาศหนาวนั่นเองครับผมอากาศเย็นอากาศหนาวเราอยากจะให้น้ำที่อยู่ในเนื้อผ้ามันกลายเป็นไอน้ำ จากน้ำกลายเป็นไอน้ำต้องให้ความร้อนเข้าไปแปลว่าควรต้องเลือกอากาศร้อนหรือก็คืออากาศที่มีอุณหภูมิสูงนั่นเองครับดังนั้นในข้อนี้เราตอบข้อที่สามนะครับเก่งมากใครตอบถูกนะครับเก่งมากส่วนใครที่ตอบไม่ได้นะครับไม่ต้องเสียใจเพราะเราแค่ตรวจสอบความรู้ก่อนจะเข้าบทเรียนแค่นั้นเองครับมาลองตอบคำถามต่อกันดีกว่าครับข้อต่อมาครับ สัตว์ต้องการอาหารในการดำรงชีวิตเราต้องกินไหมครับกินพืชต้องกินไหมกินนะฮะสัตว์ต้องกินไหมกินหมดเลยต้องการอาหารนะครับแล้วต้องการอากาศด้วยครับผมต้องการอากาศโดยการ หายใจนะครับอาหารก็กินอากาศก็หายใจนะครับในการดำรงชีวิตเนี่ยคำว่าอากาศในที่นี้ นะครับคำว่าอากาศในที่นี้หมายถึงแก๊สในข้อใดสมมุติว่าเราไปติดไปติดอยู่ในลิฟต์กำลังขึ้นละเออ ลิฟต์ค้างตกใจเลยครับไม่เป็นไรตั้งสติตั้งสติแล้วก็กดปุ่มระฆังกริ๊งเรียกคนมาช่วยละแต่เขายังไม่มา เริ่มหายใจไม่ออกละเริ่มละเริ่มละโอ้โหใครใครใครตดเนี่ยไม่มีนะฮะเราหายใจไม่ออกอ๋ออ๋อนะครับเป็นไงอู้ไม่มีอากาศในลิฟต์เนี่ยถ้าติดนานๆไม่มีอากาศนักเรียนครับ ถ้าเราเรียนวิทยาศาสตร์มาเราจะพบว่าจริงๆแล้วในลิฟต์เนี่ยยังมีอากาศอยู่แต่อากาศในลิฟต์ตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีแก๊สที่เราต้องการเออนะครับและเราต้องการแก๊สอะไรเอ่ยหายใจเข้าหายใจเข้าถ้าได้รับแก๊สนี้ร่างกายเราก็จะรู้สึกว่าปกติ โอเค โอเคแต่ถ้าหายใจเข้าไปปุ๊บอากาศเข้าไหมอากาศเข้าครับอากาศเข้าแต่ในอากาศไม่มีแก๊สแก๊สนี้มันก็เลยแบบ หายใจไม่ออกนะหายใจไม่ออกไม่ใช่ไม่มีอากาศนะครับมีแต่ว่านะครับไม่มีแก๊สออกซิเจนนั่นเองครับเพราะคำว่าเราต้องการอากาศอากาศในที่นี้ก็คือแก๊สออกซิเจนนะครับอืม ครูแม็กครับตอบข้อสองใช่ไหมครับใช่ เอาครูแม็กครับแต่ว่าเพื่อนผมตอบแก๊สหุงต้มนะครับ ก็ต้องการหุงข้าว <laughs> ต้องใช้แก๊สหุงต้มไม่ใช่ไม่ใช่อ่านี่เอาไว้ทำกับข้าวกินนะถ้าเอาไว้หายใจเนี่ยคือแก๊สอะไรเอ่ยออกซิเจนแล้วแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ล่ะครับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะออกมาตอนที่เราหายใจหายใจออกนั่นเองครับเข้า ออกซิเจน ออก คาร์บอนไดออกไซด์นะครับใครตอบถูกบ้างยกมือขึ้นครับผมโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับเก่งมากงั้นมาดูอีกคำถามหนึ่งครับผมมาเลยนะครับ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องนะครับเอาละครับในทั้งหมดสี่ตัวเลือกนี้ครูแม็กนะครับ สังเกตเตะตาก่อนเลยเตะตาก่อนเลยนะครับคือข้อที่สามเพราะว่าจากข้อเมื่อกี้พวกเราเพิ่งจะคุยกันมานะครับว่าอากาศที่เราต้องการก็คือแก๊สออกซิเจนนะครับเราหายใจเพื่อต้องการแก๊สออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย ตัวเลือกที่สามเนี่ยต้องถูกต้องแน่ๆเลยนะครับคือแบบว่าตาไวไงตาไวอ่ะคือแบบข้อสามเนี่ยถูกแล้วต้องเช็คข้ออื่นต่อครับข้อที่หนึ่งครับเมื่อเราหายใจเข้า เราจะได้รับแก๊สอื่นๆด้วยอืมหายใจเข้าอืมมีแต่ออกซิเจนเข้าสู่โพรงจมูกลงไปที่ปอดหรือเปล่าครับไม่นะครับเราไม่ได้แยกอย่างนั้นเราหายใจเข้าไปปุ๊บก็แก๊สทุกอย่างที่อยู่ตรงนั้นเลยเนี่ยเข้ามาเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวปอดเรานั้นจะเลือกใครไว้เลือกออกซิเจนเอาไว้นั่นเองนะครับงั้นนะครับเราหายใจเข้ามันจะมีแก๊สอื่นๆเข้าไปด้วยอันนี้ก็ถูกต้องครับ สองนะครับหายใจเข้าและหายใจออกนะครับเป็นแก๊สชนิดเดียวกันว้าวจากการจำได้ครับอ่ะเดี๋ยวซูมก่อนเลยนะครับตรงนี้ใครแบบว่าคุ้นๆจดตามเลยนะนี่คือจมูกของเราจมูกของเรานี่เลยนี่คือนักเรียนทุกคนนะครับนักเรียนนี่คือจมูกอืมอ่ะมีสองรูมีสองรูนะครับหายใจเข้าปุ๊บปั๊บใครเข้าเอ่ยแก๊สออกซิเจนนะแก๊สออกซิเจนคุ้นๆไหมคุ้นๆนะแก๊สออกซิเจนนะครับพอหายใจออกปุ๊บออกอีกรูหนึ่งใช่ไหมครับไม่ใช่นะครับเวลาเข้าเข้ากี่รูเอ่ยเข้าสองรูแบบนี้นะครับพอออกก็ออกกี่รูครับผมก็ออกสองรูครับแต่ว่าไม่ใช่แก๊สออกซิเจนต้องเป็นแก๊สอะไรเอ่ยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ครับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์อ่าบอนได ออกนะครับไซด์ อ่าเดี๋ยวคุณแบบขอขยับนิดนึงชึบชึบอ่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับดังนั้นหายใจเข้ากับหายใจออกเป็นแก๊สคนละชนิดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่ไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับก็คือตัวเลือกที่สองนั่นเองนะครับส่วนตัวเลือกที่สี่ครับลมหายใจออกมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นส่วนประกอบอ่ะอันนี้ถูกต้องนะครับไหนใครตอบถูกยกมือขึ้นครับ โอ้โหเก่งมากๆนะครับนี่ขนาดยังไม่ได้เริ่มเรียนเลยนะยังตอบได้นะครับงั้นเรามาสรุปเกี่ยวกับอากาศนะครับรอบตัวเราครับอากาศเป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเราไม่สามารถมองเห็นอากาศได้ มองไม่เห็นนะมองไม่เห็นครับเพราะว่าอากาศเนี่ยมีสถานะเป็นแก๊สนะครับพูดง่ายๆคือไม่ได้รวมตัวกันเป็นก้อนเป็นของแข็งเราเลยมองไม่เห็นเป็นแก๊สครับไม่มีสีใช่นี่ไงอากาศมองไม่เห็นก็ไม่มีสีครับแล้วเป็นไงเอ่ยไม่มีกลิ่นแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราสูดฟืดปุ๊บเนี่ยมีกลิ่นนึกออกไหมอาจจะเป็นส่วนผสมอื่นๆที่เข้ามาอยู่ในอากาศนั่นเองนะครับโอเคประกอบด้วยแก๊สหลายชนิดนะครับเมื่อกี้เรามีใครบ้างนะคาร์บอนไดออกไซด์มีออกซิเจนนะครับมีอะไรอีกเดี๋ยวเราจะนะครับเรียนกันต่อในคาบเรียนหน้านะครับทีนี้สิ่งสำคัญก็คือ อากาศของเราเนี่ยต้องมีสัดส่วนนะครับของแก๊สนะครับหรือว่าสิ่งเจือปนที่มันเหมาะสมนะครับถ้ามันไม่เหมาะสมเช่น มีฝุ่นละอองมากเกินไปโอ้โหแบบนี้นะครับมันก็จะส่งผลในการดำเนินชีวิตครับดำรงชีวิตเนี่ยมันอาจจะเป็นอันตรายเลยก็ได้นะครับเราก็จะต้องนะครับเลือกนะครับพื้นที่บริเวณที่นะครับอากาศเนี่ยนะครับอากาศดีสดชื่นอย่างที่โบเนี่ยเขาเลือกอยู่ที่สวนสาธารณะนั่นเองนะครับ เอาละครับและสำหรับคาบนี้นะครับก็เป็นเริ่มต้นของเรื่องของอากาศนะครับครูแม็กพบว่านักเรียนทุกคนเนี่ยตอบกันได้เลยนะครับว่าอากาศเนี่ยนะครับที่ดีเป็นยังไงอากาศไม่ดีเป็นยังไงนะครับในคาบเรียนถัดไปนะครับเราจะมาศึกษาลึกเข้าไปนะครับว่าอากาศที่มองไม่เห็นเนี่ยมีอะไรที่เราควรต้องรู้กันเพิ่มเติมครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ตั้งใจเรียนนะครับและในคาบเรียนหน้าอย่าลืมครับชวบนำหนังสือเล่มนี้มาเลยครับหนังสือวิทยาศาสตร์ป สาม เล่มสองนะครับของ Aksorn นะครับและมาพบกับครูแม็กได้ใหม่ในคาบหน้าขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education